การดำรงชีพชอบโดยทิศหกของฆราวาส ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในอริยวินัย มีการนอบน้อมทิศทั้งหกอย่างไรพระเจ้าข้า พระองค์จงแสดงธรรมที่เป็นการนอบน้อมทิศทั้งหกในอริยวินัยเถิด คหบดี เมื่อใด อริยสาวกละเสียได้ซึ่งกรรมกิเลสสี่ประการ ไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งสี่ และไม่เสพทางเสื่อม แห่งโภคะทั้งหกทางเมื่อนั้น เขาชื่อว่าเป็นผู้ปราศจาก กรรมอันเป็นบาปรวมสิบสี่อย่าง เป็นผู้ปิดกั้นทิศทั้งหกโดยเฉพาะแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ชื่อว่า เขาปฏิบัติแล้วเพื่อชนะโลกทั้งสองโลกและโลกอื่น เป็นอันเขาปรารภการทำครบถ้วนแล้ว เขาเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภายหลังแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกายดังนี้ กรรมกิเลสสี่ประการ อันอริยสาวกนั้นละเสียได้แล้วเป็นอย่างไรเล่า คหบดีบุตร ปาณาติบาต เป็นกรรมกิเลส อทินนาทาน เป็นกรรมกิเลส กาเมสุมิจฉาจาระ เป็นกรรมกิเลส มุสาวาทะ เป็นกรรมกิเลส กรรมกิเลสสี่ประการเหล่านี้เป็นกรรมอันอริยสาวกนั้น ละขาดแล้ว อริยสาวก ไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งสี่อย่าง เป็นอย่างไรเล่า พูดถึงซึ่งฉันทาคติ ชื่อว่ากระทำกรรมอันเป็นบาป พูดถึงซึ่งโทสาคติ ชื่อว่า กระทำกรรมอันเป็นบาป พูดถึงซึ่งโมหาคติ ชื่อว่า กระทำกรรมอันเป็นบาป พูดถึงซึ่งภยาคติ ชื่อว่า กระทำกรรมอันเป็นบาป ความลำเอียงเพราะรักความลำเอียงเพราะเกียรติความลำเอียงเพราะโง่เขลา ความลำเอียงเพราะกลัวบาป คหบดี เมื่อใด อริยสาวก ไม่ถึงซึ่งฉันทาคติ ไม่ถึงซึ่งโทสาคติ ไม่ถึงซึ่งโมหาคติ ไม่ถึงซึ่งภยาคติ เมื่อนั้น ชื่อว่า ไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปโดยฐานะทั้งสี่เหล่าเหล่านี้ ดังนี้ อริยสาวก ไม่เสพทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นอย่างไรเล่า คหบดี การตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เนื่องด้วยของเมาคือสุราและเมรัย เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในทางในการเที่ยวตามตอกซอกในเวลาวิกาล เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือการพนัน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในบาปมิตร เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในความเกียจค้าน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ คหบดี อริยสาวกเป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหกโดยเฉพาะแล้วเป็นอย่างไรเล่า คหบดี พึงทราบว่า ทิศทั้งหกเหล่านี้มีอยู่คือ พึงทราบว่า มารดาบิดาเป็นทิศเบื้องหน้า พึงทราบว่า อาจารย์เป็นทิศเบื้องขวา พึงทราบว่า บุตรภรรยา เป็นทิศเบื้องหลัง พึงทราบว่า มิตรสหายเป็นทิศเบื้องซ้าย พึงทราบว่า ทาสกรรมกร เป็นทิศเบื้องต่ำ พึงทราบว่าสมณพราหมณ์เป็นทิศเบื้องบน หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้า คหบดี ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา อันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจักเลี้ยงท่าน สอง เราจักทำกิจของท่าน สาม เราจักดำรงวงศกุล สี่ เราจักปฏิบัติตนเป็นทายาท ห้า เมื่อท่านทำการกาละล่วงลับไปแล้ว เราจะกระทำทักษิณาอุทิศท่าน คหบดี ทิศเบื้องหน้าคือ มารดาบิดา อันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ห้ามเสียจากบาป สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปะ สี่ ให้มีคู่ครองที่สมควร ห้า มอบมรดกให้ตามเวลา เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหน้านั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวา คหบดี ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ สอง ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ สาม ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง สี่ ด้วยการปฏิบัติ ห้า ด้วยการศึกษาศิลปวิทยาโดยเคารพ คหบดี ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง แนะนำดี สอง ให้ศึกษาดี สาม บอกศิลปวิทยาสิ้นเชิง สี่ ทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย ห้า ทำการคุ้มครองให้ในทิศทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลัง คหบดี ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการยกยอ สอง ด้วยการไม่ดูหมิ่น สาม ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ ห้า ด้วยการให้เครื่องประดับ คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง จัดแจงการงานดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียงดี สาม ไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ ห้า ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหลังนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องซ้าย คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการให้ปัน สอง ด้วยการพูดจาไพเราะ สาม ด้วยการประพฤติประโยชน์ สี่ ด้วยการวางตนเสมอกัน ห้า ด้วยการไม่กล่าวคำอันเป็นเครื่องให้แตกกัน คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง รักษามิตรผู้ประมาณแล้ว สอง รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาณแล้ว สาม เป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย สี่ ไม่ทอดทิ้งในยามมีอันตราย ห้า นับถือสมาชิกในวงของมิตร เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้น ปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องต่ำ คหบดี ทิศเบื้องต่ำคือ ทาสกรรมกร อันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยให้ทำการงานตามกำลัง สอง ด้วยการให้อาหารและรางวัล สาม ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ สี่ ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้ ห้า ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัย คหบดี ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกร อันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง เป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย สอง เลิกงานทีหลังนาย สาม ถือเอาแต่ของที่นายให้ สี่ กระทำการงานให้ดีที่สุด ห้า นำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องต่ำนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องบน คหบดี ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยเมตตากายกรรม สอง ด้วยเมตตาวจีกรรม สาม ด้วยเมตตามโนกรรม สี่ ด้วยการไม่ปิดประตูคือยินดีต้อนรับ ห้า ด้วยการคอยถวายอามิสทาน คหบดี ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะหกประการคือ หนึ่ง ห้ามเสียจากบาป สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม สี่ ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง ห้า ทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจ่มแจ้งถึงที่สุด หก บอกทางสวรรค์ให้ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องบนนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น ดังนี้